คุณบิ๊กหนู
ตาเอ๋
อยู่ไหน เฮ้ยเห็นแวบๆเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนลูกลิงลูกข้างที่ไหนอะ
เดี๋ยว คุณจะเล่นหนังอินเดียใช่ไหมหนังอินเดีย
ใช่ใช่ใช่ คุณบิ๊กหนูคุณมาทำอะไรแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ทำไม
ฉันมาหาปลามากิน
กินได้เหรอ
กินได้ไปข้างในครับ
คุณไม่เอาไปกันเหรอ
ไม่ต้องเอามีดตัด
คุณนี่จะกินทุกอย่างไม่ได้นะ
มีดผ่าข้างในเหมือนมะพร้าวเลยอร่อย
คุณนี่ตัวอันตรายพี่น้องเกษตรกรมาแล้วพี่น้องเกษตรกรค่ะ
อ้าวมาแล้วฮะสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรขา
สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สวนปาล์มของใครจ๊ะ
ครับ ของพี่สังวร
พี่สังวรคือใครอ่ะ
โทริสยามนะครับนะ
ถ้าพูดถึงพี่สังวรนะคะอยู่ตำบลป่าเวอำเภอไชยาก็ต้องธรณีสยามนะพี่น้องเกษตรกรต้องบอกนะวันนี้นะเรามีโอกาสลงมาเยี่ยมพี่สังวรอีกครั้งหนึ่งและก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
นะ ครับ
ถ้านึกถึงพี่สังวรก็ต้องนึกถึงปาล์มพี่สังวรเพราะฉะนั้น
นะ
เราก็ต้องมาดูปาล์มกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าวันนี้ติดคอติดจันเยอะแยะขนาดไหนแล้วเจ้าของเขาอยู่ไหนอะ
เจ้าของก็อยู่ทางในนู่นนะครับ
<laughs> ต้องวิ่งไปตามใช่ไหมเป็นหนังอินเดียดิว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 พี่สังวรอยู่ได้โอ้ย
นะ ไปทำ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> พี่ตังบอลทำไรอ่ะ
จะไปไหนจะไปไหน
เดินเลยดูปาล์มออกเยอะเกินไป
โอ้ มาออกจันอะไรขนาดนี้เนี่ย
ออกจันเยอะเลยพี่
ปาล์มออกเยอะเกินไป
โอ้โห
สังวรในเกษตรกรอยากเห็นพี่อีกครั้งหนึ่งอะนะ
โมอีกแล้ว
เนี่ยฮะ
<laughs> ทักทายเกษตรกรหน่อย
อยาก สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับผมกลับมาอีกครั้งเลยนะครับ
โอ้ ครับ
เป็นยังไงครั้งนี้
เยี่ยม
เยี่ยมตลอดอ่ะป่วยไงป่วย
เยี่ยมนี่ครับดูทะลุปลาหมดเลยเนี่ย
นี่พี่น้องเกษตรกรค่ะพี่สังวรอันนี้เนี่ย
เราพูดจริงไง
เราไม่ได้เจอกันมา6 เดือนแล้ว
ครับ
ปาล์มเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
ใช่ใช่ก็โอเคนะ
ของคนอื่นเนี่ยช่วงนี้ที่เรามาพี่น้องเกษตรกรค่ะหน้าแล้งของพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องขาดคอบ้างไหม
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาด
นะใบเขียวปีเลย
ทำไมถึงไม่ขาด
นะ
น่าจะ กินอาหารเต็มที่แหละ
แน่
กินอาหารเต็มที่
ได้อาหารเต็มที่
อิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มไง
กินอิ่มนะ
อันอิ่ม
มีกับหมูกระทะมีนึ่งปลา
ไม่ใช่
มีลงต้มเลย
<laughs> เริ่มตกนะพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่เราบอกนะถ้าคุณเติมอาหารให้เขาเต็มที่นะเขาได้อาหารเต็มที่เขาก็ไม่มีปัญหาขาดคอนะ
นะ ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่านาลายพริกดีคุณฉีดบ่อยๆเนี่ยเขาจะคงความชื้นชื้นไว้กับดินนะคะเพราะนั้นปัญหาต่างๆเวลาแห้งแล้งยังไงเขาก็จะมีความชื้นอยู่นะ ปาล์มตรงนี้นับจากวันนั้นกับวันนี้ได้กี่ปีแล้วพี่
10 ปีไง 10 ปีกว่าๆแล้วตอนนี้
10 ปี 10 ปีกว่า
ต้นไม่สูงเลยเนี่ย
10ปีกว่า
ๆต้นไม่สูง
สูง
แต่สวยมากอันนี้พันธุ์อะไรนะพี่
เทเนรา
เทเนรา
เทโนรา
เทเนรา
เนี่ยอย่าเหยียบเจ้าที่นะ
อ๋อ ค่ะขอประทานโทษค่ะพี่น้องเกษตรกรดูนะอันนี้เริ่มติดจันแล้วพี่สังว
นะ ครับผม มี
รตัดไปล่าสุดวันไหน
นะฮะ
4 5 6 7 วันเนี่ย
4 5 6 7 วัน
ทำไม มาเรา
ยังมาอยู่เลยนะ
มาตอนที่พี่ตัดตลอดล่ะ
ทุกที
นี่ขนาดเพิ่งตัดไป
ครับผม
4-5 วันนะ
ออกแทงใช่
นี่ก็ยังติดจันติดคอตลอดเลยคุณบิ๊กนุ
ด
คุณดูหููเลย
ต้นนู้นดิดูต้นนั้นดิ
เงามากแบบผมดูนะคือทะลุหมดเลยคุณเจษ ทะลุ
จริง
ทลายหมดเลยอ่ะ
และคืออย่างนี้คุณบิ๊กนุที่เรามาครั้งแรกเนี่ยความสดชื่นความเขียวเหมือนแปลงที่ของที่ใครที่ใช้ธรณีสยามนะแปลงอื่นนะพี่น้องเกษตรกรค่ะที่เราขับรถมานะแปลงอื่นๆที่ไม่ได้ใช้นะ
ครับ ครับ ใบเหลืองใบตก
ใบเหลืองใบตกแห้งหมดเลย
คอขาดหมดนะ
คือใบตกหมดเลยเพราะเขาขาดน้ำแต่ของแปลงพี่สังวรไม่ตกเลยใบไม่ตกแล้วก็เต็มคอเลยนี่ขนาด
เขียวชะอุ่ม เนี่ย
สูตรสีมันฉีดตลอด
นะ
สูตรสี่สีตลอดเนี่ย
เต็มคอเลยแล้วคือนี่ขนาดเพิ่งตัดไป 4-5 วันที่แล้ว แล้วงามมากใบไม่ตกเลยพี่น้องเกษตรกรคะ
วันเสาร์ที่แล้วอ่ะไม่รู้กี่วันแล้ว
อ๋อ
ตัดวันเสาร์ที่แล้ว
วันเสาร์ที่แล้วเนี่ย
ผ่านไปกี่วันเนี่ย4-5 วัน
เต็มคอเลยพี่น้องเกษตรกรไปดู
นะ
ดู
ต้นนั้นสิคุณบิ๊กนุ
คุณเจษ
เนี่ย พี่สังวรนี่ฉีดกี่วันครั้ง
คุณดู
อาทิตย์เนี่ยส่วนมากหรือว่าเดือนไม่รู้แหละฉีด
อันเนี้ย
แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ความเหนื่อยไง
อันนี้ใกล้ได้แล้ว
<laughs>
คุณเจษใกล้ได้แล้ว
เหนื่อยมากก็หยุด
ใกล้
พี่
น้อย
ได้แล้ว
สังวรตอนนี้ทลายอยู่ที่กี่กิโลแล้ว
ไม่เยอะหรอก10 โล10 กว่าโล
ตอนนี้เดือนอะไรนะเดือน1 2 3 โอ้อีก
10 โล
2-3 เดือนก็โล10 บาทแล้วเข้ารอบ
ใช่ เมื่อวานนี้5 บาทกว่านะ5 บาท 5 5 บาท5
5 บาทกว่า
เดี๋ยวเข้ารอบแล้วอีกไม่กี่เดือนอีกเดือน2 เดือนเนี่ย
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละแล้วก็
ใช่ครับผม
ทลายของพี่ตอนนี้เยอะสุดกี่กิโล
ธรรมดา
ครั้งที่แล้วเนี่ย
10 กว่า 10 กว่า
ครั้งที่แล้วกี่กิโลนะครั้งที่แล้ว 20 เพราะพันธุ์นี้นะอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะพี่
20ไม่เกิน 20 หรอก
ใช่ผม
น้องเกษตรกรคะ
สายพันธุ์ อยู่ที่
ปาล์มเนี่ยทลายเขาจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยอยู่ที่สายพันธุ์ด้วย
ถ้าทางยาวนะจะถ้าลายจะใหญ่นะแต่ถ้าปัจจุบันนี้มันจะ
ค่ะ
ไม่เกิน50หรอกอย่างมากอะ
ไม่เกิน 50ใช่ผม
นะคะ ของ
25 ลายละ20นะลาย25 โลนะก็4 ลายร้อยแล้วเรา
4 ลาย
นะ
เราไม่ต้องไอ้
ร้อย
แล้วของพี่นี่รอบคอเลยนะ
7-80นี่มันไม่ได้เท่าไหร่หรอกธรรมดา รอบคอแล้วมีด้วย
โอ้เนาะ
มีหมดนะมีหลายรุ่นนะครับ
พี่น้องเกษตรกรขาไม่เคยขาดคอเลย
ไอ้ ผมใช้สูตรสีเนี่ยมันโอเคนะ
ใช่
โอเคเลยละฉีดแหลกเลยละ
ทำให้มันลูกมันใหญ่แล้วก็สุกเสมอกันแต่พี่แล้วพี่ใช้พี่อยากใช้แค่สูตรสี่อย่างเดียวนะ1
ลูกใหญ่มาก
2 3 4 เลยนะ
1 2 3 4
ตอนนี้สีอย่างเดียว
เขาไม่มีหมด
อันนี้คือ หมด
ก็โอเคนะเฮ้ย
นี่ขนาด 4อย่างเดียวก็โอเคนะ
มันก็โอเคนะมันก็โอเคนะ
ใช่แต่สูตร3สูตร1สูตร2ก็อย่าขาดพี่สูตร3มันจะเป็นสูตรเลย
มันไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีก็ต้องซื้อ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไปเที่ยวดีกว่าพี่น้องเกษตรกรค่ะ
นะครับผม
เนี่ย
แล้วนี่คือ
ไม่มีผู้นะ
โอ้โหเนี่ย
เนาะ
เนี่ยแทงออก
อันเนี้ยใหญ่มากเลยนะ
ตัดครั้งหนึ่ง ตอนนี้ได้กี่ตันแล้ว
ตอนนี้เริ่มนะเริ่มจากที่หมดรอบนะ2 ตันกว่าตัน9 ตัน 8 2 ตันละ
นี่ขนาดหมดรอบนะยังอยู่ที่2
2 ตัน
ตันพี่น้องเกษตรกรขาแต่ต้องบอกนะ
3 รอบนะผมตัด3 รอบแล้วตัน 8 ตัน 9 2 ตัน
เดือน หนึ่งกี่รอบพี่ตัด
เดือนรอบเดียว
เดือนหนึ่งรอบเดียว
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง20 วันครั้ง
ก็คือไม่ค่อยมีเวลาฉีดด้วยนะแต่คือเต็มคอตลอดแล้วคือสิ่งที่เราสัมผัสได้คุณบิ๊กนุคุณดู
ครับ
ทางปาล์ม
ผมสดชื่นมากเลย
เขียวสวยเลยนะ
ผมสดชื่นมากใบเขียวอันนี้หน้าเล้งนะครับ
แล้ว
นั่นเลย
ใช่แล้วหายใจสะดวกมากเลยนะ
หน้าเล้งนะ ใช่ครับหน้าเล้งแต่เขียวมาก
ไม่มีสารอันตรายจริงๆเลยไม่ตกเลยพี่น้องเกษตรกรขาและทางของพี่เนี่ยเขาแต่งกิ่งสวย
นะ น่าใช่
นะแต่งกิ่งแต่งก้านสวย
นะครับผม มือตัดเนี่ยอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขอย้ายสำโรงควายไปอยู่กรุงเทพนะ
ไอ้นี่แทงจันทร์ใหม่หมด
<laughs> นะ
แทงจันใหม่หมดเลยเนาะเนี่ยเริ่มแทงจันเต็มคอเลยเราเหลือบเห็นไปดูละกำพี่น้องเกษตรกรนั้นต้นละกำระวังอย่าเนี่ย
นะ <coughs> นะไม่มีลูกแล้วครับ
อย่าโดนน้ำทิ่มเอานะหนาม
ไม่มี
โอ้โหน้ำนี่เป็นอะไรที่
ทิ่มเอา
ไม่
น้ำแรงมากน่าดู
นะพี่น้องเกษตรกรขาโดยภาพรวมแล้วนะถาม
มันหนามหนัก
โอ้โหเนี่ย
ว่าเราภูมิใจมากเลย
นี่ร่องรอย
นะ
คุณแจ๊ดร่องรอยเพิ่งตัดไปเพิ่งแทงไปนี่ฮะร่องรอยเลยฮะนี่
นี่เพิ่งตัด เนี่ยของเก่าก็ตัดไปของใหม่มาก็รออยู่น่ะทลายเพียบเลย
คุณดูใบยังเขียวอยู่เลยเห็นไหม
ดูใบเลยดูใบ
เนี่ย
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ย
ฮะ
จริงๆเลยนะมันไม่ขาดคอเลยอะ
ไม่ขาดคอเลยฮะ
ในขณะที่แปลงคนอื่นที่ไม่เคยใช้เนี่ยขาดคอตลอด
ครับผมใช่แปลงอื่นนี่คือช่วงนี้รอน้ำฝนเข้ามาแล้วค่อยใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงแล้วก็เร่งหัว
ค่ะ ของพี่
เร่งไอ้เร่งจันทร์นะ
พี่ใส่ปุ๋ยทางดินบ้างยัง
ใส่แล้ว
ใส่ไปกี่รอบแล้ว
ใส่แล้ว
ใส่ไม่เยอะ
ใส่ไม่
นะใส่นิดน้อยประหยัดแล้วก็
ใช่ผม
มัน
ฉีดอะไรพี่ประดิน
ปีนี้ไม่ค่อยได้ไม่มีคนได้ใส่กันหรอก
<laughs> นะพอแล้ง
เชื่ออะไรผมรับรองได้
เพราะว่าพอแล้งปุ๊บเนี่ยคุณบิ๊กนุ๊กพอแล้งปุ๊บไม่มีใครอยากใส่กัน
ไม่มีใครจะใส่เขาว่าใส่ไปเขาบอกมันใส่ไปเท่านั้นแหละมันไม่มีน้ำ
มันขาดมันนี่ด้วยทุกเจ้า
มันนี่
เนี่ย
เพราะว่ามันต้องใช้น้ำเป็นสื่อในการดึงขึ้น
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับผม
นะพอไม่มีน้ำปุ๊บจบเลย
ปาล์ม
จบถ้าใส่ไปก็เรียบร้อย
อะนะคะ
ใช่
ขึ้นเพดานเทวดาเอาหมด
ปาล์มไม่มีน้ำก็อย่างว่าเลยเนาะ
ปาล์มต้องใช้น้ำเยอะ
ใช่ครับผมนะอ่ะมาทางนี้ครับ
ค่ะ นะคะพี่น้องเกษตรกรขาสวยงามมากเลยต้องบอกว่าเราภูมิใจจริงๆเลยนะมาปาล์ม
ทยอยเข้าไปนู้น
มาสวนปาล์มแล้วเราต้องมาด้วยความคิดถึงไม่ได้บอกล่วงหน้านะ
ครับ เนี่ย
มาด้วยความคิดถึงไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยนี่ต้นนี้
เดินย้อนกลับไปนู้น
ครับ
คุณบิ๊กนุ
เดี๋ยว
น่าเอ็นดู
ครับผม
เดินย้อนกลับไปนู้น
มาก
ต้นไหนครับ
นี่มันน่าเอ็นดูมากเลยติดจัน
ต้นหัวขานะฮะ
เพราะไอ้
มันติดจันน่าเอ็นดู
คนแทงเขาจะไม่เน้นไงเขาเอาลายฉุกจริงๆนะ
เขาจะเอาลูกสุกเอา
ใช่ใช่
เอาลายเน้นไม่หลอกไม่ได้กับทางมันแทงง่ายไง
อะไรสุก
พี่สังวรถามหน่อยตอนนี้
ครับผมอ่ะพอใกล้บิ๊กแจ๊สไม่ต้องกลัวบิ๊กแจ๊สกัด
มีปัญหาอะไรบ้าง ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างปาล์ม
<laughs> นะ
ตอนนี้เหรอ
คือปัญหาเรื่องติดจันเรื่องขาดคอไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อไม่มีปัญหา
เชื้อเริงเชื้อราพี่มีปัญหาไหมทลายไม่มีลานะ
ไม่มียกเว้นด้วงมันลุมแค่นั้นไม่มีด้วงอย่างอื่น
นะ ด้วง
ด้วงอย่างเดียว
ถ้าด้วง จัดการไม่ได้ตายนะพี่
ใช่
ไม่ตาย
ของพี่ทำยังไง
ไปดูได้เลยต้นนู้นมันจะแตกใหม่อีก3 ยอดเลยนะ
อ๋อครับผมเพราะมันต่อยอดมันต่อยอดใหม่แ
อ๋อแสดงว่าจะนี่ดี
ต่อยอดใหม่
ต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าด้วงเจาะเรียบร้อย
เรียบร้อย
นะครับผมนะ
ไม่มีวิธีการดูแลที่ดีนะคะ
ครับนะ
นะ
ตอนนี้ก็
ก็คือใช้ครบทุกสูตรนะพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกปาล์มนะย้ำนะว่าครบทุกสูตรเลยทางดินนารายพริกแผ่นดินนะคะแล้วก็สูตรทางใบสูตร1สูตร2 สูตร 3 และสูตร 4 ถ้าให้ดีคุณใส่ผงบิ๊กแจ๊สไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อราและโรคใบติด
สูตร 3 และสูตร 4 นะ ครับ เพราะว่าโรคติดมาแน่นอนฝนตกงี้นะ
เวลาคุณฉีด เวลาคุณฉีดนะพี่น้องเกษตรกรถ้าคุณฉีดนารายพริกแผ่นดินเนี่ยคุณใส่ผงบิ๊กแจ๊สไปด้วยคุณฉีดลำต้นเสร็จคุณตวัดขึ้นเนี่ยคุณฉีดดินเสร็จแล้วตวัดขึ้นลำต้นขึ้นกาบหน่อยนึงเพราะว่าเชื้อรามันจะอยู่แถวนี้ส่วนทางใบเวลาคุณฉีดสูตร1สูตร2เนี่ยต้นประมาณนี้มันยังฉีดถึงนะใบเนี่ย
ครับ ฉีดถึงครับผม
ฉีดคอแล้วก็ตวัดไปเลย
แทงจันทร์นอน
นะ
ฉีดจานฉีดอะไรเลยนะ
ถ้าไปถึงก็ฉีดคอไป
คอเรา
คอไปเย็ด
ไม่
<laughs>
มีลายผู้เลยนะ
นะ
ไม่มีทลายผู้เลยไม่มีเกสรตัวผู้เลย
ไม่มีลายผู้เลยมีแต่ตัวเมีย นะ
เมียทั้งนั้นแหละ
โอ้โหบิ๊กแจ๊ส
นี่ยาวไปตรงโน้นเลยนะพี่น้องเกษตรกร
ผมนึกว่าไข่คาวสเวีย
ไปโน้นละ15 ไร่เนาะ
เนี่ย
15 ไร่
ไม่เดิน
พี่ <laughs> สังวรฉีดครั้งหนึ่งกี่
ที่ทางบอลจะมาเดินถึงว่าอะไร
ฉีดครั้งหนึ่งกี่นี่ ฉีดครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ไอ้สี่ถังเนี่ย
สี่ถังเองเหรอ
สี่ถังก็สี่ถังถัง 200 ลิตร
สี่ถัง
สี่
สี่ถัง
20
20 25 25
4ถัง25 100 ลิตร
25
100 ลิตร
ไม่เราฉีดเอานิด
เราฉีดแค่
ฉีดยอด
หน่อย
คอ
ไงฉีดยอด
แล้วก็ สะบัดนะ
เราไม่ได้
เนี่ย
ฉีดคอสะบัดฉีดคอสะบัดนะ
ฉีดเยอะ
พี่น้องเกษตรกรขาฟังเลยนะ
แต่ว่ามันก็ไม่พอเสมอไปนะไม่
แล้ว
มันก็
บางทีไม่พอ
แต่ว่า
แล้วแต่เ
นะแล้วแต่
ขยัน
ฉลี่ยไม่เฉลี่ย
เฉลี่ยไปนะครับนะ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาบอกได้เลยนะของเราใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงและประหยัดลดต้นทุนไปเยอะและของเราเป็นสูตรเข้มข้น
ครับ นะ
ไม่ต้องผสมเยอะนะ
ไม่ต้องครับผมจบ
แล้วก็ทั้งหมดเท่าไหร่นะ15 ไร่
15 ไร่ใช้ไปแค่100 ลิตร
100 ลิตรนะคะพี่น้องเกษตรกร
ซีกนี้นะซีกเดียวแล้วครับอย่าเข้าใจผิด
ซิกเดียว
ที่เดียวนะ
<laughs> เอาแสดงว่าถ้าทั้งแปลงก็200
300อย่าปามไปนู่น
300นะโอ้เพราะปาล์มเยอะ
ไปนู่นมันยิงดาวไปนู่น 300
แล้วจะฉีดครบทั้งแปลงไหมอ่ะ
ต้นสูงๆก็ฉีดไม่ถึงหรอก
ฉีดไม่ถึงนะ
เอาเน้นก่อนเน้นที่แบบชัวร์
โอ้นะฉีดไม่ถึงก็ให้อาหาร
เอาชัวร์
ๆเอาไอ้อาหารลงดินก่อน
จานด่วนลงดินเลย
นาราพิดินฉีดไป
นะ อ๋อนะคะพี่น้องเกษตรกรขา
เราไม่ได้ลากสายใช่ไหม
ใช่
เพราะไม่ไหว
เหนื่อยนะพี่นะอายุก็ปูนนี้แล้วนะ
อายุไม่ไหวชราแล้วชรา
จ้างเขาสิโอ้
จ้างเหมือนกันเลยมันทำไม่เหมือนเรา
อ๋อนะ
นะมันไม่ได้ดั่งใจเราหรอกคนจ้างก็รีบทำผ่านให้มันจบเอาพูดอย่างนี้เดี๋ยวครั้งที่แล้ว
ใช่ไหม ไม่ตั้งใจเราหรอก เหมือนคุณแทงเนี่ยคุณแทงนี่ต้องมายืนคุมพอเรามายืนคุม มันดูเอาเราอีกนะ
ดู
ดูอะไรอะบอก
ใส <laughs> ดูใสอีก
อันนี้พูดอย่างเงี้ยออกทีวีนะเดี๋ยวเขา
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูอยู่
คน
ไม่
ไม่เป็นไร
แทงมาบอก
เป็นไรครั้งหน้าเขาไม่มาแล้ว
ไอ้พูดเราเล่นกัน
ครับผมนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราเล่นกัน
แต่คนแทงเขาก็ดีนะแต่งสวย
นะ แต่งสวยจริงๆนะคือแถวภาคใต้อะต้องบอกว่าคนที่รับจ้างแทงปาล์มน่ะจะมีกันเยอะ
ครับผม ครับ
แล้วเขาจะแทงกันเป็นแต่คือภาคอื่นนะไม่ค่อยมีคนที่รับจ้างแทงปาล์มเพราะนั้น
ครับผม
จะแทงกันเองทำกันเองเพราะนั้นอาจจะไม่ได้แต่งให้สวยนะเอาแค่ทลายให้ได้แค่นั้นแหละ
ครับ
อันนี้ผมนี่ผม
อืม
ขออย่า80 ตังค์70 ตังค์นะบอกว่า
ครับผม
ทางที่เอาทางรับน้ำเนี่ยเอาลงมาเลยรับลาไม่ต้องลงนะไม่ต้องลง
อืม
ไอ้ทางที่มัน
นะ
ล้นๆไปผมทำเอง
อื
แต่งเองหมด
อ๋อเขามาแต่งเอง
มครับผม
แต่งเองหมด
คือรับจ้างเขาแทงเสร็จแล้วพี่ก็มาแต่งอีกทีนึง
แต่งทิ้ง
นะคะโอ้พี่น้องเกษตรกรขาถือว่า
นะ
ใจเขาเลี้ยงมันไม่ได้
นี่แหละเกษตรกรที่ทำนาทำสวนนะ
ครับผม
คือต้องมาดูแลใส่ใจถ้าไม่ใส่ใจเนี่ยคือเพราะ
อย่างนี้
เนี่ย
เราต้องการผลผลิตจากเขาอะนะคะถ้าผลผลิตไม่ดีนะ
คุณเจษเนี่ยคุณดูดิ
มันไม่นั่นเลย
มันคือรายได้ของเราอะนะพี่นะเพราะนั้นเราต้องใส่ใจแล้วปลูกเขารักเหมือนลูกเหมือนหลานต้นนี้คือสวยทุกต้นเราไม่เลือกต้นเลยพี่น้องเกษตรกรสวยทุกต้น
ใช่ สวยคือทลายตาขลวงมาก
และติดคอติดจันตลอดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่สังวรมีอะไรจะฝากพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกปาล์มบ้างตัวแทนภาคใต้
ตัวแทนภาคใต้
ก็ผมเหมือนเดิมมันแหละ
เหมือนเดิม
มันดีจริงๆแล้วมันเยี่ยมนะพี่น้องนะ ก็บอกว่า ก็ดีอ่ะใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
จร
นิะ
งนะคะ
ไม่ต้องพูดเยอะเอาสั้นๆห้วนๆนะครับ
ไม่ต้อง
นะคะพี่น้องเกษตรกรขาย้ำนะใครที่ปลูกปาล์มนะคะสูตรที่จะต้องใช้ครบเซตครบสูตรนาลายพิวดินทางดินแล้วก็สูตร1สูตร2ทางสูตร3สูตร4ทางใบ
นะ ครับ ครับ
เซตนี้ 2,610 บาทเท่านั้นเองถ้าคุณซื้อ2เซตก็แถมให้เซตหนึ่งนะคะ
แถมอีกหนึ่งเซตหนึ่งนะครับนะ
และนอกจากนั้นอย่าลืมนะฉีดทางใบต้องใส่สารจับใบนารายเพิ่มฤทธิ์ด้วยนะ
นะครับผมและที่สำคัญ
ทางดินก็ผงบิ๊กแจ๊สด้วยฉีดทั้งทางดินทางใบ
นะมีโควิดเจ็ตนะฮะ นะอย่าได้ขาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมาโรคไปติดมาแล้วนะ
นะคะ เพราะนั้นใครสนใจสูตรไหนนะคะจะสอบถามเพิ่มเติมหรือปรึกษาหรือสั่งซื้อสายด่วนสายตรงบิ๊กแจ๊ส
เพราะฉะนั้น ครับ
0949925458 สายด่วนบิ๊กนุ
0635353345นะจ๊ะโทรมานะจ๊ะ
หรือไลน์แอดก็ได้นะคะ
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรค่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะเมื่อเรามาเยี่ยมพี่สังวรอีกครั้งนะคะครั้งนี้ก็ต้องมีของพิเศษมามอบให้นะคะเอาไปใช้กับสวนของพี่สังวรไม่ว่าจะปาล์มหรือว่าทุเรียนหรือใบกระท่อมที่กำลังเคี้ยวอยู่ก็เอาไปใช้ได้นะคะพี่สังวรขารับก่อนแต่
ครับ ครับ นะ ครับ แต่
ก่อนจะรับนะ
ต้องพูดสโลแกนให้ได้ก่อน
จำได้ไหมสโลแกนของเราคืออะไร
ทำได้อยู่แล้วผม
นะ
พูดมาเลย
ใช้ ธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
เอ็นผลจริ งมอบเลยจ้า
ครับ รับของครับ ครับผม